เทคนิคป้องกันการโดนหลอกจากคลินิกความงามนะคะ สวัสดีค่ะหมอแตงโมนะคะ วันนี้ก็จะมา สอนคนไข้แล้วกันเนาะนะคะ ในเรื่องของสมมุติว่าเราเป็นผู้บริโภคแล้วเราต้องการที่จะ protect ตัวเองในเรื่องของเวลาเราไปที่คลินิกความงามใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ ได้ของแท้หรือเปล่าเขาเอาอะไรมาฉีดให้เราเนี่ยนะคะ คุณหมอจะไม่พูดว่ากลโกงคลินิกความงามเขาโกงกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหนึ่งคือไม่อาจทราบได้ว่า เขาโกง แล้วมันโกงจริงหรือโกงปลอม เพราะฉะนั้นเป็นการ ไปเขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีคลินิกอื่นอย่างเงี้ยก็คงจะไม่พูดแบบนั้น แต่ว่าจะสอนคนไข้ให้เช็คดีกว่าด้วยตัวของเราเองดีกว่า ว่าเราควรจะดูอะไรบ้างอย่างนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า ไปบอกว่าถ้าทำแบบนี้แปลว่าโกง ถ้าทำแบบนี้แปลว่าไม่โกงอันนั้นน่ะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่นะคะเอาล่ะในฐานะสมมติเราเป็นผู้บริโภคนะคะ เราเป็นลูกค้าเราเป็นคนไข้เนี่ยนะคะ เราอยากที่จะมาฉีดหน้าเนี่ยนะหนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องดูก่อนว่าตัวราคาเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะ บางอย่างเนี่ยถ้าราคามันถูกมากเกินไปเนี่ยอาจจะต้องเอ๊ะในใจแล้วนะคะ ว่ามันอาจจะไม่ได้ให้มาเต็มโดส หรือว่าอาจจะใช้ของที่ไม่แท้ได้นะคะ อย่างเช่นโบท็อกเป็นต้นนะ ถ้าสมมุติว่าโบท็อกเกาหลีเนี่ยอาจจะถูกหน่อย โบท็อกแบรนด์เกาหลีทั้งหลายเนี่ยนะคะ มันจะถูกหน่อย แต่ว่าใน 1 ขวดที่มี 100 unit เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาขาย 1 ขวด 2,000 อย่างเงี้ย คุณหมอว่า อันเนี้ยเริ่มไม่ใช่แล้วนะคะ มันถูกมากจนเกินไปเข้าใจใช่ไหมคะ อะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้ามันถูกเกินไป หรือถ้ายิ่งเป็นโบท็อกอเมริกา โบท็อกของ อังกฤษก็ตามเนี่ย มันต้องหมื่น up อ่ะ คือใดๆต้องหมื่น up แน่ๆนะคะ ในส่วนของฟิลเลอร์ก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นแบรนด์เกาหลีก็จะถูกลงได้ ถูกได้พอสมควรประมาณ 7-8 พันต่อกล่อง บางคลินิกขายเยอะไง ทำยอดเยอะ ก็สามารถที่จะลดราคาลงมาได้ แต่มันก็จะไม่ได้ถูกไปมากกว่านี้ ไม่ใช่ฟิลเลอร์กล่องหนึ่ง 2,000 ฟิลเลอร์กล่องหนึ่ง 3,000 อย่างเงี้ย เป็นไปไม่ได้ใช้ของปลอมนะคะ ถ้าเป็นยี่ห้อของอเมริกา Juvederm หรือแม้แต่ของสวีเดน Restylane นะคะ ก็จะต้องหมื่น up 15,000 อะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปเป็นต้น อันนี้ถือว่า น่าเชื่อถือนะคะ อันนี้คือให้เช็คเรื่องของราคาก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อันดับที่2ก็คือนะคะ ให้ เราเนี่ย สมมติว่าเราตัดสินใจว่าเราจะเข้าไปฉีดหน้าที่นี่แล้วเนี่ยนะคะ เราก็ต้อง สามารถที่จะขอคุณหมอดูได้ว่าเขา ใช้อะไรฉีดเรา สมมติว่ากำลังจะฉีดฟิลเลอร์นะคะ คุณหมออาจจะโชว์กล่องให้ดู เราก็บอกว่าขออนุญาตแบบโชว์แล้วแกะออกมาจากกล่องให้เราดูเลยว่ามันมาจากกล่องจริงๆ ไม่ได้ผ่านการเปิดใช้แล้ว หรือว่าเปลี่ยนกล่องสลับกล่อง เรามีสิทธิ์โดยชอบธรรมในการขอดูนะคะ ถ้าเกิดคลินิกไหนเขาทำแบบวีน แบบโอ๊ยเรื่องมากจังเลยนู่นนี่นั่นอันเนี้ยก็คือไม่ถูกเรื่อง มันไม่ได้ยากเลยในการที่จะแกะโชว์กล่องให้คนไข้ดู แล้วก็สอนวิธีการเช็คว่าอันเนี้ยคือฟิลเลอร์จริง เช็คยังไงต้องดูตรงไหนนะคนไข้ ให้ดูเลยนะว่าไม่เคยผ่านการแกะมาก่อนนะคะ แล้วก็พอแกะไอ้ไส้ในออกมาก็ไม่เคยผ่านการแกะมาก่อน ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเข้าไปนะคะ อันนี้ต้องดูนะคะ ในส่วนของโบท็อกก็เช่นเดียวกันนะคะ แกะให้ดูผสมให้ดูได้ เป็นอะไรที่ทำให้คนไข้ดูได้ มันไม่ได้ยากเลย มันไม่ใช่ความลับอะไรทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้ถ้าคนไข้ขอดูแล้ว คลินิกก็ควรที่จะทำให้เขาดู ก็จะเป็นการสบายใจทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ อย่างที่3ก็คืออาจจะเช็คในเรื่องของแพทย์ที่ฉีดนะคะ สามารถเข้าไปเช็คในแพทยสภาได้ คนที่เป็นแพทย์นะคะ ก็จะมีชื่ออยู่ในรายชื่อแพทยสภานะคะ แพทย์ความงามนะคะ อาจจะไม่ได้จำเป็นจะต้อง มีเขาเรียกว่าเขียนว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้าน ตึ๊ดๆๆอะไรอย่างเงี้ย แพทย์ความงามสามารถเป็นแพทย์ทั่วไปได้นะคะ เนื่องจากว่าแพทย์ด้านผิวหนังกับด้านความงามเนี่ยจริงๆมันแยกกันนะคะ แพทย์ความงามเป็นแพทย์ทั่วไปได้ แต่ว่ามีการเรียนเพิ่มเติมเป็นคอร์สความงามต่างๆ บางทีก็เรียนเป็น หลักเดือน บางทีก็เรียนเป็นหน่วย1ปี มันจะมีทั้ง fellowship มีอะไรต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะไม่ได้เขียนรายละเอียดเอาไว้ในเรื่องของการ training ในเว็บแพทยสภาในรายละเอียดนะคะ แต่อย่างน้อยถ้าเป็นแพทย์เนี่ยคุณก็เชื่อใจได้ประมาณหนึ่งว่า อย่างน้อยมีจรรยาบรรณในการรักษาในการเลือกยาอะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดหาชื่อไม่เจอเลยในเว็บแพทยสภาเนี่ย ให้สงสัยคือมันไม่ใช่แพทย์เป็นใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลอาจจะเป็นใครก็ตามเป็นเซลล์ที่แบบเคยทำงานมาก่อนแล้ว มาทำหน้าเราอันเนี้ย ขอแบบต้อง no say no เลยนะคะ ถัดไปก็คือว่าในส่วนของเวลาที่เราเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหาเนี่ยนะคะ ทางคลินิกหรือว่าทางหมอเนี่ยควรที่จะ ให้คำตอบหรือให้การช่วยเหลือได้อย่างดีนะคะ ไม่ใช่ว่าปัดความรับผิดชอบนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่า ฉีดเป็นฉีดหน้าได้ทำสวยได้แต่ถ้าเกิดแก้ปัญหาไม่ได้นี่ก็ถือว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาแล้วเราสามารถเราสอบถามเขาได้แต่ถ้าเขามาเวียนมาเหวี่ยงอันนี้เราก็ต้องแบบเอ๊ะไม่โอเคแล้วอย่างเงี้ยสำหรับคลินิกที่ทำพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะสรุปเลยนะคะก็คือ1คือดูในเรื่องของราคามันไม่ควรจะถูกมากเกินไป2ก็คือว่ามันควรจะเป็นของแท้แล้วก็แพทย์เนี่ยสามารถที่จะโชว์ให้ดูแกะกล่องให้ดูได้เลยว่ามันเป็นของแท้จริงๆนะมี วิธีการเช็คของแท้ในแต่ละอย่างอย่างไรโบท็อกฟิลเลอร์หรือแม้แต่ตัวฉีดใดๆก็ตามเนี่ยวิธีการเช็คมีอะไรบ้างนะคะสามารถที่จะโชว์ให้ดูได้โดยไม่ เหวี่ยงไม่วีนคนไข้นะคะอย่างที่3ก็คือคนฉีดเนี่ยควรจะเป็นแพทย์นะคะไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่แพทย์นะคะอย่างสุดท้ายก็คือว่าในส่วนของถ้าฉีดแล้วมีปัญหาเนี่ยเขาให้การ ตอบรับหรือช่วยเหลือหรือว่าแก้ไขสถานการณ์อย่างนั้นกับเราได้หรือไม่ ถ้าเกิดแก้ไม่ได้หรือว่าเหวี่ยงนี้เราก็ควรที่จะเลี่ยงคลินิกเหล่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะคะที่คนไข้เนี่ยสามารถที่จะเช็คได้ไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องกลัวแพทย์หรือเราไม่ต้องกลัว สถานพยาบาลที่เราเข้าไปรับบริการนะคะเราเป็นคนจ่ายเงินเราเป็นคนผู้บริโภคนะเรามีสิทธิ์ทุกประการที่จะแบบขอเช็คขอดูขอถามรายละเอียดทุกอย่างถ้าเราถามแล้วคลินิกเนี่ย เขาบริสุทธิ์ใจอ่ะหมายถึงว่าไม่มีอะไรหลบซ่อนอะไรทั้งสิ้นเนี่ยเขาจะตอบได้ทุกเรื่องที่คุณถามเลยนะคะหรือแม้แต่แพทย์ที่มีความรู้จริงๆนะทุกสิ่งที่ทุกอย่างที่คุณถามเนี่ยจะตอบได้ทุกเรื่องเลยนะคะแต่ว่าถ้าถามไปแล้วไม่รู้เรื่องเอะเอะอะอะอุอุแล้วแบบคนไข้เรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คงว่า ไม่คุณหมอในส่วนตัวความคิดส่วนตัวของคุณหมอนะคุณหมอว่าแบบเนี้ยไม่ค่อยถูกทำไม่ถูกนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่าคุณหมอก็ไม่ได้บอกว่าคลินิกไหนดีคลินิกไหนไม่ดีอันเนี้ยไม่รู้เราเป็นคนไข้เราก็ต้องเช็คให้ดีๆนั่นเองนะคะนะก็ถือว่าช่วยๆกันคนที่เขาชั่วเนี่ยยังไงเขาก็ชั่วนะคะ หมอพูดในกรณีถึงว่าถ้าพวกที่ไม่ใช่หมอเลยแล้วมานั่งฉีดที่เขาโดนจับบุกจับคลินิกเถื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาช่วยยังไงเขาก็ช่วยอย่างนั้นนะเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปให้ ไปรับการบริการเนี่ยถ้าเราเป็นเรา protect จากตัวเราเองได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าไม่ใช่หรอที่เราจะต้องไปรอให้เขาเนี่ยมาสมมติเขาทำผิดพลาดมาแล้วเนี่ยมาชดใช้เราเราควรจะ protect ตัวเองตั้งแต่ต้นก่อนที่จะเข้าไปรับบริการ ประมาณนี้น่าจะเป็นอะไรที่แก้ได้ถูกจุดมากกว่าคุณหมอสอนแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วคนไข้ก็นำคำที่หมอสอนเนี่ยไปปฏิบัติในทุกครั้งที่เข้าไปการรับคลินิกไม่ว่าจะใดๆก็ตามนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย